บายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่นอ้อง,งป้องปากันเบิดกันสุกูสุนคนว่าจะเป็นทางฝั่งใต้ฝั่งเราหรือจากต่างประเทศเน,นี้ดีตอนหักกับสู่ซ่องคลองเบาเก้าสู่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับวันนี้ก็ทางเอาก้าสะพาพี่พ่อน้องมาทงาทงโบสถ์ทางหรือว่าวัดทางบ้านเบาเก้าพี่น้องเนาะก็มีงานบุญงานศิลป์เป็นงานบุญที่ว่าบุญบุญน้อแอ่นพี่น้องเนาะเกือบบุญน้อแอ่นพี่น้องเนาะหรือว่าบุญบุญกิจสมัครพี่น้องเนาะ เลยตอนนี้กันทางวา,าก้ากลับมาฮอนวัดฮอนวาไปทีเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะอ้าวโอเคพ่อแม่พี่น้องนะว่าลาย,ยายห้างกันทางวาก้าอีกคพี่เขาน้องไปขับเบิ้งขับส้มกันทางวัดทางวาทางวาก้า,า,า,ากันเลยพี่น้องไปกันเลยพี่น้องเลย <c oughs> เป็นบุญวัดเนาะแอน,นพี่น้องเลยเนาะหรือว่าบุญคิดต้นคิดสมัครพี่น้องเลย แต่บุญทางบ้านเราก็บ่าวกาวในเนาะปีปีละเทื่าที่น้องเอลยทุกปีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นพร่อนพันแห่กันหรือว่าเพิ่นแห่ทางบ่าวก้าวกับทถ่ายพี่น้องขับเบิ่งขับส้มกันพี่น้องเอลยเสียงเล่กับแกะขาดบ้านพี่น้องเอลยผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกานั่งนั่งอยู่ตุ่มพรมกันพี่น้องเอลย สบายดีเด้อชาวบ้าก็จะได้ย่างมาทันทีพ uh, ี่น้อยอ่ะสบายดีลุงสบายดีโดยทางลุงบ้านทางลุงบ่าวก้าพี่น้องเยกาเป็นผู้นี้แหละสิเป็นช่างเฮ็ดเทือนท่านบ่าวก้าพี่น้องเนาะท่านบ่าวก้าสที่ไทยครับพี่ให้น้องได้ฮู้แจ็กรถพี่น้องเย นี่คือสร้างของบ่าวเก้าพี่น้อยเนาะเป็นเป็นสร้างเห็ดเฮือนทางลุงบ่าวเก้านี่พี่น้องเยกระซิได้เห็ดเฮือนทางบ่าวเก้าพี่น้อยเนาะทั้งโบทั้งวัดทั้งบ้านบ่าวเก้าพี่น้องเยทางบ่าวทางบ่าวเก้าจะถ่ายพี่ฮะน้องได้เบิ้งหอมๆกันทั้งวัดพี่น้องเย พอดีมีเอซีเพื่นกับคอมเมนต์มาหาทางเ่าก้าเพื่นว่าเวลาบุญลราถ่ายให้บ่ายให้เบิ่งเด้อพอนี่น้องเลยเอาพอดีทางเ่าก้าวกับที่ถ่ายพี่น้องครับได้เบิรงกนำกันมันีพี่น้องเลยเรียกเพื่นกับซีมาตีตีข้องตีกองมากับซีมาพอนะนี่พี่น้องเลย พอกันได้ลงมาสวดพี่น้อยอันนี้ก็เป็นหุบแม่พระพี่น้อยเนาะเป็นหุบแม่พระทางกุฏเฒ่าเป็นการรอสวดกันอยู่พี่น้อยเนาะตอนนี้ก็ได้ เา,าก็กระชิายพี่น้องได้เบิกันพี่น้องเนาะก็เป็นไม่พละพี่น้องเลยอันนี้คืออยู่อใอน,นวัดพี่น้องเลย ไปก yes. like ่อนด้อแถวสหพัณ์จริงสาหพัณ์จริงไปก่อนและกองนํำลังเอากองนํำรังด้อพี่น้องด้อต้นนวลกับสาหพัณ์จริงต้องกองอยู่บรงกลางเปนี่เอาออกคนจัดลงมาสตาบุนุกปันลงมมแ้วขามาขาแกวแวแล้ว Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn กำลังแก้กันพี่น้องเอ้ยเนาะมาพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิมาเห็นเห็นสางแก้วเพิ่นก็มานําหลาพี่น้องเอ้ยสวัสดีสางแก้วสดีเด้อมาเลบุญนํากันเนาะมาหบุญนํากันพี่น้องเอ้ยอาุบนี้กมาพี่น้องเอ้ยสบายดีบนี้โดยจโทรหาผู้สาวอยู่บ่ไนี่นะ Oh, bà thô, hà thôi hai bụi sáng, mẹ nó. Long <laughs> à, đào nga mát, yong hai. So bài đi đó long đào Doi. bài đi nọc à tong, doi. O, đi mọi nọc à tong, doi. O, chỗ mọi nọc à tong, doi. O, chỗ ပါခ่าကจนเต็มจนเมื่อบ่สบายดีน้องซาลาพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีน้องาลาสบายดีเด้อมวนๆๆ เต้ก okay, oh, okay. oh, <laughs> ับโเป็นปันได้ทางเาเก็ได้โอเคอยู่ปะอ้ขอบใจขอบใจขอบใจเาห่เกี่ยวยนแหละ ເອົາເດີ້ເຮົາທາງເນາະວ່າໄດ້ຊອກລອບເນາະເດື້ອງເຂົ້າຖາມປະຊາເດີກ່ອນສາມເປັນແນວໃດເຂົ້າເຈົ້າຜູ້ຢັນຢ້ານກ້ອງຂອບໍົ້ນ it's าลูกมาอุบมาแห่บ <disappointing boxing> <bad> ุญพี่น้องเลยสบายดีผู้สาวสบายดีเออตกพี่น้องบุษราบ้านเมืงก็มีแต่คนงามพี่น้องเนาะมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องเลยอาเพิ่นมาสบายดีไมบปวดโดย โดยแม่สบายดีโดยเอ้าเร็วเร็วเร็วเวขอถามก่อนอ่เป็นจะได้คือว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อ่าโดยขอถามแน่ขอถามแน่เป็นจะได้คือว่าเกิดอุบัติเหตุเหมือนบ่อ๋อเป็นเรื่องเล่าเป็นจังไรก็เรื่องเล่ามันเรื่องเล่าว่าจากน้องเพิ่งไปถามเขาขอเลยมาถึงน้องเขาบอกว่าไอ้เามน้อง อ๋อป่าป่าป่าเขาอ๋อโดยโดยตอบคอยจะเป็นชายคอจะเป็นของป่าโดยแล้วก็บอกเห็นบ่อขามแอวเอราะเก็เลยโอ้ยเพราะก็เลยตีเจ้าเลยบ่ะขึ้นมาแล้วอยรอะเพราะเลยทะลุไปเลยเดี๋ยวมีเพื่อนยังโดยได้ไปฟื้นยู่ห้องหมอบ่ะอ๋อพี่น้องเลยเกิดบ่อขัดขิดเนาะอ่ะไปไปแห่บุญแห่ไปละบุญนทำการทางกระด้อสบายดีพี่น้องเอลยน้อกาม มีทางบ่าลำเพลินพี่น้องเอ้ยคนจะเกิดอุัติเหตุกับบุขาดคิตพี่น้องอะนะสวดี้วยนดี้ยสวัสดีสวดีสวัดีสวัยีสเดสดีสสดีัดีดัีสัวัีว้สวัสดีัวดั เจ้าคุณแต่งตัวงามแท้มหมในสบ,บัวฮะเจ้าคุณแต่งตัวงามแท้เจ้านี่ยนะ<งาม>คือว่าคนมันงาม,นงงาม,งามเนาะอ๋อหยอกเพป็นพี่น้องเอ้อ<งาม><งาม> พี่น้องมีทั้งหมอลำม,มีทั้งหมอแค้นบาดพีนพี่นอ้งอ,นอง <c oughs> Bao baba phóng lắm tao bay bao lắm tao lắm tao bay bao lắm tao bay lắm tao bao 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 lắm ร่วมแรงกันมาเป็นพวกได้จะใครอยากใจคุณพี่ <coughs> It's not

về nhà mà nè về đây đi về đây mưa con về đây mưa con, con. nọ bò đi đây đi nào xu hơi đây bò xu đây sù, sù, sù. À, một nhóm nó สองออกพี่น้องเอ้ยสาธุว่าคลับมาพี่น้องเอ้ยสวัสดีเด้อสาธุว่าเขาแจ้งัตงานแท้มั้นี้นะแจ้งัวงานเนาะสาธุว่าเนาะเจ้านี่อ่สิต่อา่ะอโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเบาก่าสิอเพียงจบคลิปคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะก ทางวาก้าขอขบุญคุณทางเอฟซีทุกท่านกลับมาฮับเบิงฮับส้มแต่ต้นจนจบระบบขังโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะขอให้เอฟซีทุกท่านแข่งแข้งของวาก้าขอเป็นอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะกับพ่อกันระหว่างคลิปหนักกันต่อไปถ้าว่าวาก้าว่าผิดพลาดประกันได้ท่าวาก้าก็ต้องกลับขอโทษและขออภัยน้ำพี่น้องกันเลิกกันสู่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้เนาะโดยก่อนนำลาพระเจ้าพ่อแม่พี่น้องไปวาก้าขอกล่าวคำว่า ສະບາຍດີພີ່ອງສບດ